สวัสดีค่ะทุกคน ทิวฟ้านะคะ ก็วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับทำยังไงให้ส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาทำยังไงก็ไม่สูงขึ้นสักทีนะคะ กี่ปีกี่ปีก็ยังสูงเท่าเดิมนะคะ เราก็จะมีเคล็ดลับในการมาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการที่ส่วนสูงเราจะเพิ่มขึ้นได้นั้น เราก็ต้องกินอาหารครบ 5 หมู่นะคะสำคัญมาก 5 หมู่นี้มีอะไรบ้าง มีผัก มีผลไม้ มีแป้ง มีเนื้อ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการออกกำลังกายค่ะ อย่างเช่น การโหนบาร์ การเล่นบาสเกตบอล การกระโดดเชือก ใครที่ทั้งกินอาหาร 5 หมู่ก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว แต่ก็ยังไม่สูงขึ้นนะคะ เราแนะนำเคล็ดลับตัวนี้เลยค่ะแบรนด์ Auswelllife แคลเซียมนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะมีสารสกัดสำคัญจากแคลเซียมคาร์บอเนตและวิตามิน D3 ค่ะ แคลเซียมตัวนี้นะคะ เป็นแคลเซียมที่มาในรูปแบบของเหลวค่ะทุกคน โดยเป็นของเหลวที่บรรจุอยู่ในแคปซูลซอฟต์เจลนั่นเองค่ะ แคลเซียมของเหลวนี้นะคะ จะมีข้อดีร่างกายเราสามารถดูดซึมได้ทันที ไม่ตกค้างในลำไส้ แถมช่วยบำรุงและเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ ป้องกันกระดูกพรุนและที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสูงค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ คือเคล็ดลับสำคัญของเราเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัววิตามิน D3 นะคะ จะช่วยในการดูดแคลเซียมให้ทำงานให้ดีขึ้น และเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายด้วยค่ะ โดยน้องเขาจะมีทั้งหมด 2 ขนาดนะคะ ก็คือขนาด 30 แคปซูลกับ 60 แคปซูลค่ะ น้องเขาจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากสามารถกินได้ง่ายด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ลองทานเป็นเวลา 1 เดือนแล้วนะคะ ส่วนสูงเราเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนสูงเราไม่เพิ่มขึ้นมา 3 ปีแล้วค่ะ คือเราตกใจมากว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นจริงเหรอ คือเราไม่เคยคิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงๆอะส่วนตัวปกติก็ออกกำลังกายกินอาหารครบ 5 หมู่อยู่แล้ว แต่ไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยค่ะจนได้มาเจอเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอแนะนำน้องตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทำยังไงส่วนสูงก็ไม่เพิ่มขึ้นสักที หรืออยากบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ใครที่สนใจนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ Auswelllife Calcium สูงได้ไม่ต้องเขย่งสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย